มาค่ะ ลองรองพื้นตัวใหม่กันดีกว่า ตัวนี้เป็นของ Giorgio Armani นะคะ Power Fabric นะคะ High Coverage Foundation Balm นะคะ เป็นรองพื้นเนื้อบาล์ม ซึ่งเราไม่เคยใช้มาก่อนในชีวิตนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองเปิดใช้พร้อมๆกันนะคะ ก็ตลับของเขาหน้าตาก็จะเหมือนแบบประมาณแป้งพับหรือ cushion นะคะ แล้วก็จะมีพับมาให้ด้วย ซึ่งพับเขาก็จะมีแบบว่าหัวแหลมตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดข้างใน ก็อารมณ์เดียวกับ cushion นะคะ ประมาณนี้แล้วก็แกะอันนี้ออก อันนี้คือแบบสดๆซิงๆเลยนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ แต่เขาออกมานานแล้วแหละ ประมาณว่าเขาออกมาแบบปีที่แล้วมั้งมาลองกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพผิวหน้าใกล้ๆก่อน นี่นะคะก็จะเป็นแบบมีร่องรอยความไม่สม่ำเสมออันนี้แบบเป็นฝ้าที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงไหนก่อนดี <laughs> ตรงไหนก่อนดี ข้างนี้ก่อนดีกว่า คือไม่เคยใช้อะไรแบบนี้เลย ไม่เคยใช้พวกรองพื้นที่มีความแห้งขนาดนี้ เขาบอกว่าทาลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งได้นะคะ ก็จริงๆ เป็นแป้งได้เลย คือเนียนอะ เอาดิ เนียนอยู่นะ อันนี้พี่จะใช้สี 6.5 นะคะ เลือกสีเดียวกับใช้รองพื้นตัวลูมินาซิล เขาบอกว่าจุดไหนที่เรามีจุดด่างดำก็สามารถบิวเพิ่มได้ เลิศอยู่นะ ตรงนี้ยังไม่ได้หน้าผากนะ เดี๋ยวทาข้างนี้ให้ดูชัดๆเลยที่มันมีแบบตรงนี้ ปิดไปเลย ปิดไปเลยจ้า เลิศ เฮ้ย อันนี้เลิศอ่ะ คือไม่ต้องใช้ไอ้นี่เลย ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิด จุดด่างดำหรือสิวฝ้าเลย คือปิดได้เนียนมาก เดี๋ยวให้ดูปิดฝ้าซ้ำตรงนี้ครั้ง หน้าผากไม่ค่อยอยากทามาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ปกปิดมาก ไปปัดแก้มแล้วก็ไฮไลท์ไปแล้วนะคะ ดูหน้าใกล้ๆก่อน เนียนมากนะคะ ให้เทียบกับคออะคอไม่ได้ทา คอแบบมีความกร้านๆหน่อยคือแบบ หน้าเนียนมาก ความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากได้ลองใช้เป็นครั้งแรกนะคะ คิดว่า มันสะดวกมันเลิศแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มองหาความใสๆความเบาความอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ามันหนาที่ทาลงไปนี่แบบเป็น full coverage จริงๆ ก็เหมือนที่เขาเคลมมานะคะ เขาก็บอกว่าเป็น high coverage ก็คือแบบความแบบหนา อันนี้ก็คือเขาเตือนมาแล้วว่าเป็น high coverage ก็คือความหนานะคะ ก็ไม่ได้หักคะแนนอะไร เราใช้รองพื้นเนี่ยมันก็ต่างกรรมต่างวาระกันนะ แล้วแต่ว่าเราวันไหนเรารีบ วันไหนเรางานผิว วันไหนเราอยากแน่นอะไรเงี้ย มันก็แบบไม่ใช่ว่ามีรองพื้นขวดเดียวแล้วเราจะใช้ได้ทุกงาน อันนี้ก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะหนาไป มันก็เหมาะสำหรับงานที่ต้องการ ใบหน้าหรือผิวหนาๆ coverage หนาๆนะคะก็มันแห้งไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้คือชอบ อันนี้คือไม่ได้ทาแป้งทับนะคะ ราคาในเว็บไทยก็ประมาณ 2,500 บาทก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงสำหรับรองพื้น แต่ว่ามีสักอันก็ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> รองพื้นตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันผิวแห้งนี่แบบ ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเวลามันทาเป็นบาล์มก็จริงเวลามันทามันก็จะเปลี่ยนเป็นแป้ง คนที่แบบผิวหน้าแห้งเราก็ไม่รู้ว่าเขามีความแห้งระดับไหนบางคนแบบแห้งทาอะไรไม่ติดเลยหน้าเป็นขุยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างยากนะคะ อันนี้ก็คนผิวแห้งก็คิดดูก่อนนะคะ ส่วนสาวผิวมันหรือว่าสาวผิวผสมเนี่ยคิดว่าเหมาะมากๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับรีวิวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ